เมื่อก่อนนั่น เป็นคน กินเหล้าเมายา อุ้มหูเลิงเนาะ แล้วก็ได้
ได้แล้ว
ละกับเม ละกับเมไปนะลุงละกับเมไปแล้วก็ ไปโดยน้องไปอยู่ maehongson ไปขายของอยู่ maehongson เนาะ ไปพวกก็ไปกินเหล้าเหมือนกัน กินเหล้าไป ลุงลังนั่นกะ น้องก็เลยเดือดด่าให้ลุงเนาะลุงก็ว่าเฮ้ย เฮานายเลิกเรา แล้วคือถึงกูอย่างคือถึงว่า เฮ้ยเฮานายทำดีเนาะเกิดมาเนาะถึงตื่นว่านายทำดี ถึงเกิดถึงพระเจ้าอยู่หัวของเฮาเนาะ
ชีวิตที่เคยเคว้งคว้างของนายเจริญปัญญากับทิศทางที่ว่าแล้วเขาจะดำเนินชีวิตไปอย่างไรนั้นก็ได้กลับมีแนวทางของการดำเนินชีวิตขึ้นใหม่ด้วยการเข้าไปเรียนรู้ที่ศูนย์การเรียนรู้ที่อำเภอสันปะตองขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สิ่งดีๆก็ได้บังเกิดขึ้นกับตัวเขาและครอบครัวตามมาค่ะ แล้วอะไรดลใจที่ ไปรู้จักศูนย์เรียนรู้ที่สันปะตอง
จดหมายมาลุงว่าคือไปอบรมที่ ศูนย์พระราชดำริเนาะของ แล้วก็ลุงก็ไปอบรมก็ได้ความรู้จากก็ศูนย์ที่ได้อบรมมาเนาะเพราะว่าศูนย์มันมีหลายอย่างที่อบรมที่ว่าการปลูกผักหวานการปลูกอย่างลุงก็ไปหันว่าผักหวานนี่มันปลูกง่ายขายก็ราคาดี ปลูกก็หมื่นอายุหมื่นอายุหมื่นเลยของอย่างอื่นอายุมันหมื่นแล้วลุงก็สนใจ ผักหวานลุงก็เลยขอกล้าผักหวานจากศูนย์มาปลูก ในกระแปลงของลุง
แต่ก่อนนั่นปลูกลำไยมันก็เป็นฐานนะมันปีไหนได้ครั้งเนาะพอดีลุงไปว่าห่างกันไปได้6 ปีปีกมาแล้วลุงก็ไปอบรมในศูนย์พอได้ความรู้มาก็เอาผักหวานมาปลูกแซมแล้วก็เป็นรายได้หลักของป้าเขา แล้วก็พอดีแบบเศรษฐกิจพอเพียงเนาะพอดีพอเจ้าอยู่หัวเพิ่นแนะนำมาค่ะ แล้วก็พอดีเอาไปส่งแบบนี้ก็ไปส่งโรงงานถุงละ20 บาท ถ้าป้าไปขายตลาดก็พวกนี้เหมือนกัน20 บาทเหมือนกัน แต่ตีดีนี่ก็คือป้าเขาใจปุ๋ยมากเนาะเวลาลุงลูกงานลุง ทำงานแบบ นั้นกวาดใบไม้ใบเศษแล้วก็มาโปกแล้วมันก็เป็นปุ๋ยมาเขาก็ไม่ได้ใจปุ๋ยเคมีเนาะเพราะใจธรรมศาสตร์ของเฮาอีกเพราะลำไยมันใบมันหนักจ้ะ
ลุงเจริญปัญญาไม่ได้เป็นผู้ที่มีที่ดินทำกินมากนัก แต่ก็ได้ใช้พื้นที่เท่าที่มีอยู่นั้น มาเป็นประโยชน์เพื่อการยังชีพอย่างเต็มที่ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ที่สำคัญได้เป็นเกษตรกรรุ่นแรกที่ผ่านการฝึกอบรมที่ศูนย์ในหลวงสันป่าตองหรือศูนย์อำนวยการโครงการพัฒนาตามพระราชดำริอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ และได้รับการยอมรับจากหมู่เกษตรกรด้วยกันว่าเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งการขยายผลความสำเร็จทางด้านการเกษตรจากเกษตรกรสู่เกษตรกร
ผมมีความภาคภูมิใจมากเลยครับที่เราได้ทำแปลงต้นแบบให้ดูที่ในศูนย์การเรียนรู้สันป่าตอง แล้วคุณลุงบุตรนี่คุณลุงเจริญนี่ถือว่าเป็นเกษตรกรที่หัวไวใจสู้เมื่อหลังจากอบรมเสร็จแล้วก็ได้นำความรู้นั้นมาปฏิบัติของตัวเองทำให้ครอบครัวมีรายได้แล้วอย่างพวกใบไม้อย่างใบลำไยที่คุณลุงกับคุณป้า ฝาดมานี่ก็นำมาเป็น ปุ๋ยหมักและเป็นพืชคลุมดินเพื่อเวลาที่เราจะให้น้ำเนาะน้ำมันก็จะได้ไม่ค่อยระเหยออกไปทางอื่นแล้วก็จะเป็นที่อยู่ของไส้เดือนจะทำให้ดินดีนะครับจะเห็นว่ามีไส้เดือนนะครับถ้าเกิดถ้านี่มันบ่งบอกถึงว่าความสมบูรณ์ของดินลุงไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเนาะถ้าเกิดถ้าใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยไส้เดือนพวกนี้จะไม่มี เพราะว่ามันโดนความเค็มนะครับ เนี่ยลุงทำถูกหลักที่สุดเลยทำดีที่สุดเลยผมภูมิใจมากที่สุดเลยผมก็รู้สึกตื้นตันใจมากครับ <laughs> เห็นคุณลุงคุณป้าเนาะประสบความสำเร็จ ได้นำความรู้จากการเรียนรู้ที่ศูนย์สันป่าตองมาด้วยพระบารมีของพระเจ้าอยู่หัวของเราเนาะ
เจ้ากับแฟนก็ขอขอบคุณในหลวงที่ได้ทำการเศรษฐกิจพอเพียงมาอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะ เฮาฮักในหลวงเจ้า ขอบคุณเจ้า
นายเจริญปัญญาถือเป็นอีกหนึ่งครอบครัวค่ะที่ได้น้อมนำแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นหลักในการดำเนินชีวิต หากสิ่งสำคัญก็อยู่ที่ความขยันอดทนซื่อสัตย์ และนี่แหละค่ะคือพระมหากรุณาธิคุณจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานให้แก่ประสบกนิกรของพระองค์ค่ะสวัสดีค่ะ